แค่อยาก
រីករាយតាក្រកនេះរកគ្នាបាទហើយមកខាងលើ តាំងតាំងนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพันธัสสะ อ่ะยึดไปครับ เนี่ยเรื่องอะไรจะเปลี่ยนเลย แม่มันก่อนเลย แม่มันก่อน เรื่องอะไรจะเปลี่ยน อ่า
โอ้ ออยลือแต่ สว่างสว่างเวียอยู่ไหม รักจึงพนมเอ ออยโมเอ้ยปลิเปียเนี่ยกบอกเอ้ยโอ้ โอ้ ออยก็มาไปเคยระเบียงระเบียสว่างสว่างเอ้ยลึง
จับตัวใหญ่
พุทธเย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 เอาเรือ
แม่จะไปช่วยแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ไปช่วยหรอก
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เลืออพิสัพพิโสอพิสัพพิสไรเปียเปียบาใจเป็นเปียตัวดาใจเป็นเปียออกมือไปโดยติดเลียเป็นดาตาโอเพียนโอเคยโดยคนที่เปียกรองสำราญทุกทางที่เกียโดยคือปีไปโดยคือเตียงคือเตียงเตียงมีคือมูลเตียงเอาเตียงเตียงรวมสามเตียงอาราโตชาเตียงเตียง
โอ้ยจะแต่แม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 ่
เอา
คลายพลิกเอาอย่างเอาอยู่
เอ๊ะมันมันพลิกแม่ไม่เอาคะแนนพลิกพลิกเลย
ทางสะ
น่าขึ้น
อาจารย์คนนี้
ใจคุณตาไม่ขอบคุณบ้านเรา
คอเต้หมดเราเพลกเพลกเลยเราเราคอเต้มคอเต้โอ้
บ้านเลยเล่นนาเรื่องคุยทิศ
เราเราแต่เอาแต่แม่ไปเอา
เอออยู่หมดหลังได้หมดที่ใหญ่มาเป็นเสิร์ฟเรา
อันนี้ได้เนาะเอา
เออตัดเลย
ตัดเลยหมดแล้ว
ว่าใจ
นี่เอา
เอาเอาแม่แม่ช่วยเอา เอาไหว้มาทางพ่อลูก ไหว้มาทางพ่อ เนี่ยนี่แม่กันเองเลยเออนี่ไหว้ทางพ่อ
แม่
เอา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 ลูกให้ของแล้วเออ
ดูไปดังเนี่ย
ไปดาวตู้ซัน
สมากายกรรมครับ วจีกรรมมโนกรรมทุติยมปิสมากายกรรมสมาวจีกรรมสมามโนกรรมนามโหสิ ข้าพเจ้า มาขอขมาลาโทษกับพ่อให้มีความความเจริญรุ่งเรืองเทเอานี่คนเจ้าบ้านผู้บ้านเกลียบ้านเราบ้านเลยเนาะเออเอาเอาไปต่อใจ
รับมาคุยรับมา
เอากราบสามครั้งกราบสามครั้งกราบพ่อสามครั้ง
เดี๋ยวมากราบแม่แม่กราบ อ่ะเดี๋ยวโอเคกราบปีดองไปดอง
อันนี้แม่ ไม่เลิกอันนี้แม่ แม่แม่แม่
โอ้ยยายแก
ด้วยด้วยพัง
พี่
หันหน้าไปหาแม่ เออแม่รีบุญเองตัวเราเฮ้ยแม่ ตรุยปรำเลย ตรุยปรำ
ปี
แม่ เฮ้ยเยอะ นี่นี่ของยายด้วย ของตาไม่เอากี้จะกินไม่ลึกอีกมั้ง ไอ้จิ้มเอาไปให้พ่อให้แม่เลยนี่เขาไม่ยกเขาหนัก เนี่ยของพ่อแม่เขา อาจารย์เราเรียนเป๊ะๆเลยไม่ยก
ก็ดี ก็ดีควรก็ดี นี่ไหมเออคนบ้านตอบสนองกับ
กิน
กินแม่นมาก
ไม่ใช่จิ๊บเดียว น้ำเปล่า
เหล้าแน่เลย
นี่คือสอนเลยลูกหลานรู้จักกินเหล้า
อะไร
อะไร
อ่ะเลี้ยง
พี่ปาน
ผักมันเนี่ย
กินแล้วบอก
กินน้ำ เจ้าสาวกินเหล้า เจ้าบ่าวกินน้
เลือกอันนี้ขอเจ้า
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
งาแบมุกมาได้จอมเลย
เอาแก้วน้ำออกมา
เจ้าบ่าวไม่เคยกินกินแต่น้ำมาทั้งตลอดชีวิต
เอาเลี้ยงลึก
ตลอดชีพ
ลึกตูลใบดอง เดี๋ยวงาบาจับไว้ไอ้นสนีมาลึก เอาคอยตัวไอ้แบมุกจำได้ไหม เออเลี้ยงกราบกี่ กราบจึงกินหอยกี่เกิดปะไดให้ทมนะ อืมกี่เกิดปะไดให้กินเงินอำนาจ เอาทีนี้เอาไงไอ้ลูกบายตัวอายุนาก็อายุตัวเสียนาสิตัว
เลือกเอาตามที่ใจชอบ
ใบมัดตัวใบใบมัดตัวกัน เลี้ยงได้เฮ้ยเลี้ยงตัว
เออ
เลี้ยงได้
ล้างมือก่อนลูก
เลี้ยงเลี้ยงได้กี่ตัวร้อยสิบกี่
อ่า
เออ
ระวังหกกับยายถือ
จีจีแต่แต่เออจะหาย จากบรังคือเจยา อะไรหมดเลย อะไรหมดบึก
ทีนี้กินเลยกินอะไรก็เอา แล้วแต่ อย่างบ้านอะไรข้าวกับต้มจืด อันนี้ตังอะไร ตังเขา
ตังปลานั่นแหละ
โอ้ใบมารุ่นเนียงมาเนาะ
ทางที่เขาจะห้อยให้
เอาตังมือหนูบอกมืออะไร
เฮ้ยไม่ต้องกินที่อิ่มน่ะ
เมื่อเช้าไม่กินมาด้วย
ในเจ้าภาพงานกินกระทะๆไปเต้า
กินคำกินคำโต
จ้าจ้าจ้าอ้อยปรับห้อยจ้า เอาประกาศปรับเลยโยนโต๊ะ
นี่กมาดกบ้านนี่ประกาศจบกัน
แต่หน้าเนียงก็
อ้าวแต่เนียงมาเนาะเนียงโยชอนอยู่ปลายมั้งเตียงมั้งเออ อ้าวเนียงยึดเลยเต้าอาณาอาณาตรงมันอ่ะไงไอ้ซิวเจ็ดตัวนะตัวเดียวเอ้ย จะมือเนียงดักไป
กินก่อนก็ได้
ซิวเจ็ดตรงพอ
อะไรมั้งมีใครกินต้มจืดเลยเหรอ มามาปรับแม่นะปึ้งมุนนะมันเหมือนนะเป็นเปลือก รสรสชาติต้องจืดก่อนแล้วค่อยเข้มข้นทีหลัง
ไม่เป็นไรเจ้าสาวกินเหล้าไปแล้ว
แต่ได้สักกุ้งนึง
อร่อย
อร่อย
มาเต้าตกเรามันนะ
อ่ะรุยเฮ้ย
โหปังแอมเริ่มกินเนี่ยนะ
โอ้แปลนุ่มนี่เจ๊งซ้ำแล้วเนี่ยโหบเด้อโหบพอสรันไปเลยเด้อนะอุบอุบับอุบเด้ออันนั้นโต อันตัวลึกได้สเปียที่กรอมันเต้า ไม่ใหญ่มา
จบแล้วไปลูก ดีนะเสร็จแล้วเรือหน่อยไหม
ใครถือของ
เดี๋ยวเราตามเขาตามเขาทีหลังจนลงไปถึงที่ไม่
จ้ะ คุณพ่อบอกว่าให้ให้ลูกทั้งสอง ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้คือความปรารถนาของคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะครับ ทีนี้ ทั้งทั้งสองครับทั้งคุณพ่อทวี ทั้งคุณพ่อสิงหาว่า อย่าให้ผมพูดเด้อแต่ว่าไม่ให้พูดก็ได้แต่ให้ร้องเพลง พ่อร้องได้โอเคนะครับก็อันนี้คือ
นางลมลมไหล เอาเธอเชียงเล่น เพราะความอยากเห็น ใคร จะเห็นใจเรา ในดวงที่ ที่มีทั้งความมึนเมาแสงไฟ สลัวมัวคึมซึมเศร้า ขอเขาด้วยเสียงดนตรี ใครใครชมชู เอ็นดูเพียงผ่าน นิ่มคำทำหวาน ในเธอนั้นเต็มที่ เห็นเธอเลื่อนลม อยู่ในสังคมราตรีทิ้งความเศร้าตมคืนคมเนื้อที่ มากมีสุข ในวิญญาณ นางลมลมลมเลือนล่างปี ขายศักดิ์ศรีขายความดีขายเวลา สิ่งที่ต้องการสิ่งนั้นเลยคือเงินตรา เพื่อจะได้มา เยียวยาความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉันต้องการที่เคย แม้เธอยากไร เป็นไฉนก็ช่าง รักเธอเรื่อยไป เรื่อยไปไม่มีวันจากเพราะใจเจ้างามสาวนั้นเพียงร่าง โอ้ นางเรา
ครับ แนวชีวิต เพื่อชีวิตของดอนสระเบียบนางโลมนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ เพื่อลูกชายแล้วเหมือนที่ผมว่าก็พ่อ ยังไงก็ พ่อ
แค่อยากรู้ ว่าเธอจะคิดอย่างไร หากเธอรู้ความจริงว่าฉันแอบรักเธอจนหมดใจ แค่อยากรู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร